คนเจ้าชู้ คนหลายใจ มาขวางใจไม่ทราบคะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวกำลังเข้าสู่ความความสำคัญ
เดือน
บทบาทการแสดงจากพระเอกกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญและนางเอกกวางขาวชวนชม
เออพาข้างหน้าเลยเนาะ
มึงไม่ต้องพากเลย
เข้ามาเวทีนี้เขาใช้วงเทวันมัวชนชมอะไร
วงเทวันเฮ้ยพวกเขามีแฟนแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา
ใครแฟนเขา
ใครแฟน
ไอ้เหี้ยเขาคนเดียว
เออกวาง มากวางขาวมีแฟนแล้ว
เขามาคนเดียวจะมีแฟนได้ยังไงใช่ไหม
เขามีเขามีแฟนแล้ว
เออพูดอย่างนี้เสียหายนะ
เขามีแล้ว
เขาไม่มี
ใครใคร
ไหนแฟนเขาอะ
กูเนี่ย
โอ้ยไอ้แค่
หน้าหมอ
ก๊อฟพูดไม่ดูรูปร่างมันเลย
พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะพี่นอกใจฉันแสงเดือนเหรอ
อย่าโกรธกันเลย
กูถึงว่าหาเบอร์ให้ควักเลยมึงอะ
หาอะไรอ่ะนางเอกไม่มี
แสงเดือน อย่าโกรธพี่เลยนะ
เข้าไปขอโทษ
ยอมไม่งอนะ
จะไม่ให้โกรธได้ยังไงคนเรามีความรู้สึกเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจความรู้สึกบ้างหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยทำไมกูขนลุกตลอดเวลาเลยวะ
นางเอกใหม่ไงเป็นงี้แหละ
ฮะ
ปวดท้องเปล่า ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องมาพูดเล่น
ดีกันนะแสงเดือนพี่ขอโทษ
ไม่รู้ไม่ชี้
ใครครับพี่ ไอ้เหี้ยมาเอาขนมคืนมั้ยเนี่ย
จะฟ้องพี่วิเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ไอ้ตั้ม ชมครับความสวยงามและน่าติดตามพระเอกกุ้ง
ไปเลย
ทำไม
สุธิราช
ทำไมวันนี้ต้องใส่แมสด้วย
ถอดเลยถอดแมสด้วย
อยู่ห่างๆไว้
เดี๋ยวไปดูจำกุ้งไม่ได้
ไม่ต้องมาเชียร์เลยนะ โกรธ
ดีกันนะนะพี่ขอโทษ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดีหรอก
จะพี่ทำยังไงดีอ่ะ นานๆเราจะได้เจอกันนะ โกรธเคืองเรื่องไรใจน้องคอยไตรตรองมองใจไปใหญ่น้องพี่ รักกันสวรรค์เสริมส่งสื่อตรงน้ำใจไมตรี
พวกผู้ชายเจ้าชู้จริงนี่ช่างพาชีหวานจับใจ
อย่างอนเกินงามสามสงวน
ก็อย่ามากวนเย้ายวนเข้ามาชิดใกล้
รักกันสวรรค์บานชื่น
ไม่ต้องเลย
ชั่ววันและคืนฝันไฟ
อีบวยเขาเป็นไร
พวกผู้ชายนั้นเอาแต่ได้
โอ้สามว่ายังไง ทำงอ
งอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรยังใจไว้ก่อน
จะงอนกุ้งจะทำไม
น้องงอนเมื่อไรพี่จ แน่นอนโอ้
ดูสิช่างไม่เกรงใจ
ถ้างอนเมื่อไรพี่จูบแก้
เกี่ยวกันหรือ
งอน
ผู้ชายอะไรมือไม้ชอบอ่อน
น้องเอ๋ยขอวอนด้วยรักจากใจ
รักลาบอกชมลาลงเลิกไปเป็นอะไรคันเหรอ
เนื้อเย็นเห็นใจอย่าคิดตัดรอน
นี่ หวานหวานคำให้คำเธอพร่ำคำหวาน
น้องช่างประจานไม่เชื่อคำวอน
รัก รักแน่ศรัทธาแล้วอย่าท้อถอน
ควันอ้อนอย่าจางรักอาจจากใจ
จะงอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรล้างใจไว้ก่อน
จะงอนกุ้งจะทำไม
น้องงอนเมื่อไรพี่จูบแน่นอน
ดูสิช่างไม่เกรงใจ
ถ้างอนเมื่อไรพี่จูบแก้งอน
ผู้ชายอะไรมือใหม่ บอด
น้องเอ๋ยขอวอนด้วยรักจากใจ
พี่วี รักคราบอกชมลาลงเลิกไป
เนื้อเย็นเห็นใจอย่าคิดตัดรอน
หวานหวานฉ่ำให้คำเธอพร่ำคำหวาน
น้องช่างประจานไม่เชื่อคำวอน
รัก รักแน่ ศรัทธาแล้วอย่าท้อถอน
ควันอ่อนอย่าจางรักอาจจากใจ
ให้อภัยก็ได้
ดีกันนะ
ต้องอย่างนี้
โป้ง
จับไว้ใช้ใส่แมสใส่แมสเลย
ยัด
ไม่กลัวโควิดเลยเหรอ
ใส่แมส
ใส่ใส่เจ๊เขียวนั่งมองอยู่ใส่เลย
ไม่ได้นะ
อย่าอย่าให้รู้นะเออ
ไม่ลืมตัว
ถึงเวลาผมแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
ถึงเวลาผมยัง
อ๋อถึงแกถึงเวลาผสมพันธุ์แล้วใช่ไหม
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ไม่ใช่ไปเอาแมว
ดีกันก็ได้จ้ะ
ดีกันนะ
เชื่อไหมเราเออหากเธอหัวใจ ยังว่าง
จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วถ้าเธอสั่งมา
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออกี่ปีที่มีในนา ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าบูชาขอเพียงมาอยู่
กับฉัน หากแม้ สมหวัง ดังใจคิดตราบชั่วชีวิตจะกินทำเฮียอะไรนะ
กูจะเกี้ยวเนี่ยมึงไม่ดูไงฮะ
ไปไกลๆ
ไอ้เจ้ามึงเหี้ยแต่งตัวอย่างเจ้าที่หนีเที่ยว
นี่พี่ถูกใจไหมพี่ถูกใจคนนี้ใช่ไหม ได้เลยพี่ตามสบายเลยนี่เห่าเห่าแข่งกับหมาข้างวัดเลยนะเนี่ย
จะบ้าเหรอนั่นคน
เฮ้ยกู
เอาคนไหน
คนนี้
คน
อะไรนะ
เอาคนนี้
ไอ้เหี้ยเนี่ยให้กูเหรอ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มึงนี่เอาเปรียบกูเลยกัน
มึงมาใหม่ไอ้ตั้ม
โอ้ยเหี้ยมาใหม่ กูไม่ได้มานานแล้วกูไม่ได้มาใหม่
วางคนนี้
เอาให้พี่ได้ไหมมึงเอาไอ้นั่นไปแล้วกัน
ขอ โอเคโอเคพี่เอาไอ้นี่ไปเดี๋ยวเฮียอะไรผมเอาเอง
โอเคได้เดี๋ยวแป๊บเดียว
หามานานแล้วอยากจะสมสู่กับแม่ตะเคียนมานานแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตะเคียนอุ้ยที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะ
เกี่ยวเลย
มึงอยู่ข้างหลังใช่ไหมเนี่ย
เฮียที่ออกมาจากต้นโพต้นไหนก็ไม่รู้นะ
พี่ตกลงใครจะเอากับหนูคะ
เอาเอาออกเอาใจหนู
เอาอกเอาใจหนูพี่จะเอาอะไรหนูล่ะ
เดี๋ยวพี่เองเลย เดี๋ยวร้องเพลงคู่พี่นะ
โอ๊ยพี่ ร้องเพลงคู่เหรอหนูแบบ
นี่
ไอ้ก้องเอาคนนี้ตอแหลนั่นแหละ
เอ้า
เอาเอาเลยพี่มันทางของเราแล้ว
ไอ้นี่หนูแบบ
โอ้ พี่ถอดแมสได้ไหมพี่ไม่ไหวแล้ว
พี่ถอด
แต่งหน้ามาใส่แมสทำเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
พี่ถอดเลย
เต็มไปหมดเลยมึงพี่ดูเนี่ย โอ้ นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน โอ้ นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
เต้นเก่งซะด้วย
โอ้ นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อะไรคะ
สุดยอดเลย
อะไร
พี่ร้องแล้วหนูจ๋า ร้องสามท่อนแล้วร้องตอบพี่เลย
หนูต้องร้องด้วยเหรอ
โอ้โหเพลงนี้แต่พ่อแม่มึงยืนสวยก็เลยเนี่ย
ต้องร้อง
ร้องเลยจ้า
แล้วหนูต้องร้องว่าอะไรคะพี่
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมองเพลงนี้
เพลงนี้เอาแค่นี้เลยได้
อ่าท่อนนี้โอเค โอ้นวลละออน้องจะเยี่ยมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ไม่เอา ไม่เอา รู้ทัน น้อง อาจารย์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอาเขารู้ทั
จันไม่มองและจันไม่มอง อุ้ยเฮีย ท่อนเดียวเราท่อนเดียวจริง
มึงไปร้อง
เด็กมันยุคใหม่ไอ้ก๊อฟมึงเอาละ
มึงไปเที่ยวยุคใหม่มึง มึงจะไป
มันไม่รู้ยุคเก่าไง ใครปล่อยลิเกออกมาไอ้ก๊อฟไม่เกี่ยวเลย
ทำไม
วิ่งหนีกันมาเห็นไหมมันตบแล้วก็วิ่งตามกันมา
มันต้องมีอะไรแน่ต้องมีอะไรแน่
ไม่ไหวแล้วลิเก
ทะเลาะกันแน่
ช่างแม่งลิเกเยอะไปหน่อย
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
เอา ว่าไงสิ
ตาเตี้ยโดนหมากัด
เฮ้ย
เอาแม่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แม่
กูไม่ไม่ทันเล่นแล้ว
เฮ้ยเลิก
โดนหมากัดจริงๆ
กูก็ว่าไปเอากระโปรงทำไมนานจังสรุปตาเตี้ยโดนหมากัดเหตุเกิดจากกระโปรงกูเนี่ย
แม่เตี้ยเหรอ
ไอ้เอ้ย
เออ
ท่านผู้ชมเจ้าขา
ไม่เหี้ยหมาก็ช่างกัดตะเตี้ย เขาเดินเขาเดินกันทั้งคืนไอ้เหี้ยไม่กัดกัดตะเตี้ย
กูก็พยายามเดินเรียก คิดดูความสวยของกูหมายังไม่กัดกูอ่ะ
เออแล้วดูที่ที่ผายหมากัดเอาอีกเว้ยเหี้ย
เดี๋ยวนะ
กูจะคุยเขา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนตกลงใครโดนหมากัด
ตาเตี้ย
ตะเตี้ย
เตี้ยเหรอไปดูซิหมาตายหรือเปล่า
อ๋อ เขาไม่มีพิษ
บวกคนสิ
โกรธแม่มึงหรือเปล่า
นี่
ทำไม
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
แสงเดือน
อีแสงเดือนอ่ะมันตบไอ้กระดานแล้วมันก็วิ่งหนีตามกันมามันต้องมีอะไรในกอไผ่
พี่ไม่ได้มีอะไรจริงๆแสงดาวแค่มาคุยกับพี่เฉยๆอ่ะ
เข้าไปดูเลย
ฉันเชื่อพี่ก็ได้นะจ๊ะเนี่ย หน้าหน้ามีอีก
พี่สาบานนะพี่ไม่เคยนอกใจ
โอ๊ย
โอ๊ย
อะไรเนี่ย ทำอย่างนี้ได้ยังไง
แสงดาวทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นที่แล้ว ฉันเยอะเยอะเหมาะมัน ดูแล้วช่างมันกันไปหมด
อย่าไปยอมนะ
ใจเย็นใจเย็น อย่าทะเลาะกัน
หัวใจอยาก
อย่าทะเลาะกันเชื่อพี่ เราเป็นพี่เป็นน้องกัน
เล่นได้เหรอ
เชื่อพี่
โอ้ เดี๋ยวครับพี่กุ้งเขมรถ้าจับตรงนี้หนูว่าไปโรงแรมเลยดีกว่า
เออ
ช่างเยอะเยอะ เหมาะมัน จะบ้าเกินไปป้าแสง ดูแล้วช่างมันกันไปหมด หัวใจอยากแสนอัปยศ
อย่าไปยอมนะ
มาแอบเล่นบทเสียว
โอ้
แหม
อุ้ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะเพราะตัวดี
พี่เป็นคนอ่อนไหว
กวางขาวทำซ่าเข้ามาเดี๋ยวเสย
สู้เขาไอ้สิสู้
ก็ไม่เคยแพ้ใคร
ตัวคนนี้แหละ
ไอ้สิสู้
ปากเก่งจังกล้าเข้ามาไวๆฉันทนไม่ไหวใจวิว
สู้เขาไอ้สิสู้
แต่ละคน
ไอ้สิพ่อมึงสิ ไอ้สิ
เอายัง
เอกแล้วเลยกูเป็นนางเอกแล้ววันเนี้ย
ขอเร็วนี้ได้เลย ผู้ชายก็ซิ่ง
ฮะ
แหมนางหญิงก็แตก
โอ้ย
พอยืนแอบเล่นเชียร์ พอได้แล้ว ชายก็กอด นางหญิงก็เหนียว
โอ้ย
เปรียบเหมือนเชือกเกลียวรัดเดียว
เอาไว้อีก
ผู้ชายเหมือนเสียงบินเรียก
ฮะ
ที่เดินเฉียดมองมุมอุ้ยตายแล้วนางหญิงเหมือนโต๊ะละที่นุ่ม
โอ้โห โอ้โห
นี่ที่กว้างทุกทุกนิ้ว
โอ้
โต๊ะคงจะนุ่มอารมณ์คงสมัยดังคิ้วทั้งใหญ่ทั้งนิ้ว
โอ้โห
นิ้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยนะแสงดาว
เสียชื่อหมด ใจเย็นนะจ๊ะ
มาพูดจาน่าเกลียดมาส่อเสียด พี่กุ้งอะไรอะไร
ใจเย็นใจเย็นอย่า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 ทะเลาะกัน
โอ้ ยขยันกอดจริง
เชื่อพี่
เฮ้ย หัวมานี่เลยหัวไม่ให้เลยนะ
อย่าทะเลาะ อย่าทะเลาะกันพี่ห้ามไง
มาเขียว
อย่าไปยอมมันนะ
เฮ้ย ว่าใครเป็นบิลเลียใครเป็นลุง อะไรเอวไม่มาอะไรวางขาว พี่กรุงโกรธทุกกลิ้ว ได้แค่นี้เหรอฮะได้เท่านี้เหรอ เป็นโต๊ะสนุก ทำไมทำไม
อืม
คงอยู่ในยุคไฮเทคมันเป็นยังไง
โอ้โห
ใหญ่กว่าราตีนตีนเซ็ต
โอ้โห
เป็นอะไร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 วะ
เป็นอะไรวะ
ดูมันดูมัน
พี่ลุ้นพี่เอาใจช่วย
อ๋อเหรอ ตัวดี ของเราน่ะไม่เล็กไม่จิ๋ว อะไรวะอะไรไม่เล็กไม่จิ๋วข้อตองปิดซอย โอ้ เมษาเขาคอยหัวคิว
โอ้
ไปเลย ลงแล้ว แหม เครียดจริงๆเลยนะ เครียดเลยเหรอเครียดมากไหมล่ะ โอ้โหโอ้โหเตรียมตัวเตรียม
พี่ ไม่ใช่ตองไม่ใช่สตี
ไม่มีสลด
พี่ไม่ใช่ตองไม่ใช่สตีฟ
เอวหวาน เอวหวานหวาน
บอกกับหลานแม่ทวีปจำไว้
ทำไมอ่ะ
โอ้ยอีนี่เปลี่ยนชุดอีกแล้ว
ชุดเขาเยอะให้เขาลองไป
จัดการให้ด้วย
สนุกมือสิ่งเขาเรียกว่าสิงอีสาน
เออ
ตบลูกที่ไร ลองลิ้ว พี่เป็นสนุกมือหนัก
หนักเหรอ
เคยแข่งกับดักเมาจอย
โอ้โห
สตีเฟนเห็น ยังลิ้นห้อย แม้แต่ต้องก็ยังคอยยักคิ้ว
ใครวะสตีเฟนคือใครวะ
มึงเกิดไม่ทันไง
สตีเฟนเจ
หลาดไง
เอาอะไรไปที่อ่ะ
พี่เป็นสนม
อันนั้นมันก่อน
มือนิ้วถึงแม้หัวคิ้วและพี่จะคด
อะไรคน
ฮะ
อะไรคน
หัวคิ้ว
ไหนอะขอดูหน่อยสิอยากเห็น
อยากเห็นเหรอ อยากให้ดู
ใจเย็นใจเย็น
ถึงแม้หัวคิ้วพี่จะคด
อีหนูอย่าสงสัยมาก
ตกดำหรือแดง ต้องแทงกระโดด
วันนี้เขาขยันนะ
น้องอย่าได้โกรธ หน้ากิ่ว
เพลงใหม่เพลงใหม่
แทงบอลสองลูก ถูกสักราชพี่ยัง
อีเวนนี่ชุดเยอะจริง
เสียขาเป็นทิวเป็นทิว
มึงมาเพื่อเปลี่ยนชุดไหมเนี่ย
ตายนะคิวเหรอ อ้าวเราเป็นพี่น้องกันแล้วเราจะมาตบกันได้ฮะ
เอา เอาไอ้หนู
อย่าทะเลาะกันเลยเดี๋ยว พี่ขอพี่ขอพี่ขอ
ใจเย็นลูก
ขอเหรอ
พี่ขอ
ขอเหรอได้
พี่ขอทีนะ
ขอใช่ไหม
ไปขอเขาทีก็โดนนะดิ เฮ้ยเอ็งมึงไม่ห้ามไอ้มัน
ทำแม่ง
ลิเกตีกันแล้ว เฮ้ย ใจเย็นใจ
โอ้โหเนี่ยเผลอไม่ได้เผลอใส่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเนาะ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ใจเย็นโอ้โห รถห้ามดิหัวหน้าห้ามดิ โอ้ตายตาย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ พอแล้ว ไม่หยุดซะด้วย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเราก็เล่นดีทำไมว่างอะไรขึ้นจังวะ ตบตบแล้วไปจะได้ตู้ใจ
ใจเย็น
เฮ้ยตามไปเลยตามไปเลยไอ้ปล่อยคนนี้ไว้
อ้าวเฮ้
อยู่นี่แหละไม่ต้องตามไปเดี๋ยวเขามามึงเชื่อกูลิเกมีฉากเดียวไอ้น้อง
ท่านผู้ชมครับ
เออ
ย้อนเก่ามาถึง
นั่นแหละ
ราชครู
เดี๋ยวเทพอ้าว
ไปไหว้
เออใช่ปะเนี่ย
เสียงอะไร
ใช่ปะวะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวมานั่งนี่แหละนั่งนี่แหละเชื่อกู
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
ลิเกได้ทุกคณะก็เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอรอเลย
โอ้ เฮ้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาก็มาแม่เดี๋ยวเขาก็มา เอาทำไมสรุปเครื่องไม่ได้ตอนนี้มีใครออกนะ
ช่วยด้วย
นี่มันไม่เลิกตบได้เหรอ อะไรของเขาวะ แม่ดูรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม หนูเล่นหนูยังไม่รู้เรื่องเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาเลยต่อเลยมาเลยมาเลย
โอ้ แสงเดือนหยุดนะ
อ้าว ขอครั้งเดียว
ทำไมมึงไม่ หรือเป็นอะไรเนี่ยก๊อต
ลืมเรื่อง
ลืมเรื่องอะไร
พูดไป เต็มที่ สู้เขาสกุณา
เอาไปเอาไป
เอาเอาเอา เฮ้ย
โอ้ย
เอาเอา เก่งจริงๆนะอีเหี้ย ที่ผาย
ไปช่วยไปช่วยเขาสิ
นี่เห็นอย่างนี้นะคู่แข่งกับสกุณารุ่งเรือง
เขาชื่อ
สกุไลไขควง อะไรจ๊ะ
พี่ถีบหนูไม่ห่วงกระดูกหนูหักเลย
ช่วยเขาหน่อย
โอ้
นี่อีเหี้ย ยังไม่หมดอีกนะชุดเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้
ไปโป๊ะผมมาอีก
กูขอซื้อตอนนี้ตรงเนี้ย
มึงนี่ขยันซื้อนะชุดเนี่ยไม่มีทาง
กูชอบอ่ะ
มึงไม่ให้เขาทำให้ใครด้วยล่ะ
กูถึงว่าไอ้อาร์ตต้องเป็นเจ้ามึงมาเป็นนางเอกอีสิ
แต่ละเลว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พ่อหนูเล่าได้ทั้งหมดเลย
มันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรอีหนูเป็นคนโตอีหนูต้องเล่ารู้แน่
นิดหน่อยอะ
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอลูก
มึงฟังรู้เรื่องเหรอ
รู้สิลูกกู
ที่พอไอ้เล่าภาษาเทพยังฟังรู้เรื่อง เล่าใหม่ที่บาสลอง
จำไม่ได้กูบัว
ลองไหนมึงไงครับคนละเรื่อง
กูบัววุ่นกับตะเตี้ย
เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นฮะทำไมถึงตบตีกันแบบนี้ลูก
ก็ลองถามแสงดาวดูจ้ะพ่อ
ไปไหนนะ
ใครวะ
วุ่นวายไปหมด
ลิเกมึงนี่จับทางยากเนาะ
ยากมาก
ยาก
ไม่รู้
กูก็
โอ้ย
อ๋อหาสภาพสิ
ที่ผายโผล่มาเป็นอึ้งกินอิ่มเลย
แสงดาว มานี่สิหนู
อีหนู
มันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นฮะ
ค่อยพูดดิ
ว่าอย่างไงลูก
จอยชวนชื่นมา
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นลูก
อย่างนี้นะคะ
เออ
เนี่ย วันนั้นแสงดาวอะชวนหนูลงเรือคุณพ่อ
แล้วมันยังไง
หนูอะ
เฮียไปลงเรือ
ก็เลยไปลงเรือกับแสงเดือน และหนูอะนะ ก็จิบไวนิดหน่อยจิบไวนิดหน่อย
นี่ตกลงใครฆ่าแตงโมเนี่ยรู้ยัง
ไอ้เหี้ยกูก็ยังไม่รู้ทุกวันเนี้ย
อย่าบอกนะว่ามึงไปกับอีเหี้ยเนี่ย
นี่นี่นี่ตัวเดียวตัวเดียว
นี่ใครเนี่ยกระติกหรือกระถางธูป
อันนั้น
หนูไม่พูด
โอ้โหอ้าว
เดี๋ยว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 
อีเวนชุดหมดซะแล้ว
ใครไม่รู้ขโมยสงสัยตาเตี้ยช่วงที่ตาเตี้ยโดนหมากัดชุดหนูไปกับหมาหมดเลยไม่สวยเลย
บาปกรรม
ชิบหายเล่นอย่างนี้เขาถึงหาหนังตะลุงมาดู
พูดให้รู้เรื่อง
โอ้ย
มันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรกัน
โอ้ย
หมดเลยนะหน้าตา
เจ็บอ่ะ
เด็กที่ดูสภาพก็ดูไม่ได้
คือว่าหนูอะไปเห็นพี่กิตา เขาแอบนั่งพอดรักกับแสงเดือน
อ่ะ
หนูด้วยความที่เป็นน้อง
อ่ะ
ก็เลยเข้าไปตักเตือนดีๆพี่แสงเดือน
เออ
เนี่ยตอนแหลตาใส
พี่แสงเดือนเป็นผู้หญิง
เออ
พี่แสงเดือนต้องรักนวลสงวนตัว
ไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่มาทำตัวเละเทะเปะเปื้อแบบนี้ไม่โอเคอ่ะ
อ๋อเราไปตักไปเตือนเขา
ใช่
แล้วยังไงต่อลูก
พี่เดือนอ่ะไม่พอใจอ่ะ เขาตาเขียวใส่หนูเลยพ่อ
เหรอ
เขาเงื้อมือแล้วก็ตบหนูเลย
ตบเลย
ใช่
ไม่ฟังความอะไรเลย
ใช่
สิ่งที่เราตักเราเตือน
แล้วหนูก็ตกเรือ
ยังวนอยู่กับเรืออยู่อีก
ตกเรือแล้วก็
คุณพ่อค่ะ
จริงไหมลูก
คุณพ่อค่ะ
ว่าไงลูก
ที่อีนางนั่นพูดไม่จริงค่ะ
นี่อีบวยพูดแล้วมีบท
แล้วมึงมีหลักฐานอะไรยืนยัน
หนูถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ต้น
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายคลิปไปด้วย
หนูจะเอาขึ้นจอทีวีบ้านเราเลยค่ะคุณพ่อ
เอาเลยลูกเอาเลยถ้ามึงมีหลักฐาน
เดี๋ยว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  ถ่ายคลิปแล้ว
จะได้ไม่ต้องแย้งกันไม่ได้หลอกข้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเอาคลิปตบกันเอาคลิปไอ้เหี้ยนี่มาขึ้นทำไมเนี่ย เอาคลิปคลิปเนี่ยมาขึ้นทำไมเนี่ย
ผิดพลาดทางเทคนิคฉุยลงฉุยลง
ไม่ใช่
แก้ตัวเอาพูดได้แค่นี้
มันยังไงลูกค้าบอกพ่อสิ
คุณพ่อถึงงานหนูด้วย
กฤษดา ว่าไงลูก
ครับพระครู ศิษย์เองต้องขอ กราบอภัยพระครูด้วย
มึงเล่าไปเลยกู
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
กูร้อนแล้วเร็ว
มันเกิดขึ้นเพราะว่าศิษย์เป็นต้นเหตุ ทำให้ทั้งแสงดาวและก็แสงเดือน ต้องมาทะเลาะมาผิดใจกันครับครู
อ๋อมันเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วสรุปมันยังไงเจ้าน่ะต้องชี้ชัดว่าเจ้ารักใครชอบใคร
พูดความจริงไปเลย
ไม่งั้นเรื่องภายในบ้านของครูเนี่ยมันก็ต้องวุ่นวายแบบนี้
มึงต้องพูดเพราะไม่งั้นผู้หญิงเขาก็ต้องมาแย่งมึงคนเดียว
ถูก
มึงต้องพูดเพื่อให้ราชครูเนี่ยเขารู้เล่าไปสิพูดไปต่อเลยเวชพูดเวชาชีวะพูดไป
พ่อครูครับ
เล่ามา
ศิษย์ขอยอมรับโดยตรงเลยว่าศิษย์
กระชับหน่อย
รักลูกสาวของพ่อครูครับ
ลูกสาวครู
ใช่ครับ
แล้ว
ยกที่
แล้วคนไหนระหว่างแสงดาวกับแสงเดือน
ยังต้องถามอีกเหรอ
แสงดาวผมก็รักครับ
รักแล้วไงเห็นไหมคุณพ่อคุณพ่อเขารักหนูอะคุณพ่อ
ฟังให้จบ ฟังให้จบ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
กระชับกระชับ
ผมรักแสงดาวเหมือนกับน้องสาวแต่สำหรับคนที่ผมอยากจะสู่ขอแต่งงานด้วยคือแสงเดือนครับครู ต้องอย่างนี้
ว่าชี้ชัด มึงกลับไปตกสปีดโบ๊ทต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนั่นเขาเป็นเหี้ยอะไรเขาคานเก็บ
เก็บต้มหู
พี่กิตดา ไม่เป็นไร ถึงพี่จะรักน้องแค่น้องสาว
กูรำคาญอีนี่ว่ะ
กูเห็นเนี่ยกูนึกถึงแม่มันเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ได้กันก็เพราะแบบนี้เนี่ยเสียงหลงเสียงไหลอย่างนี้เนี่ย
ถึงพี่จะรักน้อง แค่น้องสาวก็ไม่เป็นไร ทุกชามันอยู่หัวใจของน้อง
บอกให้มาเล่นเร็วๆลิเกข้างหลัง
ขอมอบให้กับพี่กฤษดาเพียงผู้เดียว ไม่เป็นไร รักจึงรอ
ชัยยามิชัย
ไปก็ได้ คุณพ่อ
ว่าไง
หนูไปละ
โชคดี
พ่อครูครับ
ขอพักทำโทษอย่างหนักอย่างหนักเพียง
อ่า
ถือโอกาสนี้ศิษย์อยากจะขอกลับลาพ่อครู เพื่อไปหางานทำ
นี่นะสิ่งที่ครูจะพูดกับศิษย์การที่เจ้ารักชอบพอกันครูไม่ห้ามไม่หวงเพราะหัวใจของคนเรามันห้ามกันไม่ได้แต่ฟังให้ดีนะครูน่ะเลี้ยงกฤษดามาตั้งแต่เล็กกลัวชาวบ้านชาวช่องเขาจะนินทาว่าเลี้ยงลูกศิษย์เอาไว้ให้กับลูกสาวหลานสาวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันหากเจ้าไปทำงานหาเงินหาทองมาได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องจำนวนมากมายสักเท่าไหร่ขอให้แค่ถูกต้องตามประเพณีครูก็ยินยอม ถ้าเจ้าอยากจะทำงาน ครูขออย่างหนึ่งเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงไปหาองค์ราชบุตรฟ้าสุเมธ แล้วเจ้าจะได้เป็นทหารสมปรารถนาเผื่อเขาเห็นหน้าเจ้าถูกชะตาต้องใจเขาจะรับเจ้าเป็นทหาร สั่งเสียรับลากันซะก่อนแล้วมีโอกาสรีบกลับมาหาครู
ครับ บอกกับเจ้าแสงเดือนเล่เล่เล่ อย่าเชื่อนแช่เล่เล่
รอพี่นะ
พี่จะมาขอแน่ทุ่งยาบาเร เจ้าแสงเดือน
อย่านอกใจนะ
พี่สัญญาแสงเดือนพี่จะรีบมานะ
จ้าฉันจะรอ
รอพี่ด้วยนะ
รอเพราะรักนะ